เอาละครับ ทุกครั้งที่ SolarSmash มีการอัปเดตนะครับ เอเลี่ยนชั่วร้ายทำลายโลกก็จะกลับมานะครับ <laughs> แล้วมาทำลายโลกกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า เกมนี้มันมีอะไรอัปเดตบ้างนะไปที่ดาวเคราะห์กันเลยนะครับ นี่ก็โอ้นะครับ ดูหน้าแรกดูยังไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับ ดูอันแรกมีอะไรบ้าง อ่าเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมอ่าอันที่สองเหมือนเดิมนะครับ อันที่สามอันอันนี้อะไรวะเนี่ย มันยังไม่ไม่ปลดล็อกอ่ะอ่าอ่าฝูงบินเหมือนเดิมอ่าเอ้ยอ่าอันนี้ไม่เหมือนเดิมมีแมลงบุกโลกเหรอแมลงบุกโลก โอ้โหกัดกินโลกขนาดนี้มันคือแมลงอะไรวะเนี่ย โอ้ดูดิแทะแทะแทะ อัปเดตแมลงนะครับแล้วรู้สึกว่าอัปเดตรู้สึกว่าอัปเดตพื้นผิวเลยนะพอกินไปแล้วเนี่ยนะครับพวกมงพวกเมฆอะไรแบบนี้นะมันอันนี้อยู่ โอ้โหมันมีแมลงปีศาจอย่างนี้จริงๆแล้วมันเนี่ยเอ้ยผมเป็นเอเลี่ยนชั่วร้ายทำลายโลกนี่เอาตรงนี้นะผมได้ส่งแมลงนะครับแมลงแมลงปีกแข็งเรียกอะไรดีวะหิ่งห้อยหิ่งห้อยอวกาศไปทำลายแทะโลก อัปเดตอย่างเดียวอ่ะ ไอ้ฝูงบินอันนี้ก็เคยก็เคยที่ไปแล้ว เคยเคยเคยเล่นไปแล้วอัปเดตเก่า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  มีอะไรอีกไหมอ่ะโอ้โหดาวเคราะห์เยอะมาก เยอะจังเลยนี่ อู้ อ่า กำหนดเอง มีกำหนดสีกำหนดแสงกำหนดอะไรได้ด้วยกำหนดผู้คนได้ด้วยแต่เนี้ย ว้าว อันนี้เอาสีอะไรเอาแสงอาทิตย์สีอะไรเอาอันนี้สีอะไรตั้งค่าเอาบันทึกโหลด อ่าดูอันนี้สิอ่าวงโคโอ้ทำเป็นอันนี้ได้ด้วยดาวเคราะห์โอ้มีเกราะป้องกันได้ด้วย โอ้ ทำให้อากาศหนาวเย็นได้หนาวมาก เย็นมากแล้วก็อันนี้มีเมฆน้อยเมฆมากโอ้ตั้งค่าได้เยอะนี่แหละภูเขาระบายภูเขาลงไปเหรอคืออะไรวะ คืออะไรระบายภูเขาเหรอ น่าสนใจ แก้ไขผู้คนได้เหรอ อ๋อ ยังงงๆกับระบบเกมอยู่เลยครับ แต่ว่าดูสึกว่ามันพัฒนาขึ้นนะครับ มีดาวที่ไม่รู้จักด้วยเต็มไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ทำไมผมถึงไม่รู้จักผมยังไม่ปลดล็อกเหรอ มี achievement ปลดล็อกอะไรพวกนี้ด้วยเหรอเล่นยังไงถึงจะปลดล็อกอะ ระเบิดดาวไปเรื่อยๆเหรอ เอา black hole black hole ใส่ดิ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เกราะป้องกันนี้มันแข็งขนาดที่ กระเด้งดวงจันทร์ได้เลยเหรอ ได้กระเด้งได้ใช่ไหมได้จัดไป กระเด้งดวงจันทร์ไปหนึ่งเอ่อช็อตได้ไหมอ่าช็อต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 หลุมหลุมดำยังทำอะไรอันนี้ไม่ได้เลย บาตกใส่ อ่านิวคงนิวเคลียร์ที่เจาะระเบิด ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างทำลายโลกผมเป็นเอเลี่ยนที่ผมทำลายโลกไม่ได้แล้ว ชม เอาเอเลี่ยนปีศาจต่อยแมลงปีกแข็งมือ เออดิคอมไม่ระเบิดให้ให้มันไอ้นี่ไปข้างหนึ่ง <laughs> ค้างไปแล้ว โอเคมาใหม่ละโถโถโถเอ้ย ชีวิตครับมันมันมีอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ยอะไรเอ่ยที่ผมยังไม่รู้จักนะครับใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งคิดว่ามันน่าจะมีวิธีปลดล็อกอยู่นะนะครับสำหรับช่วงคนไหนเนี่ยรู้วิธีปลดล็อกเนี่ยบอกผมด้วยนะครับตอนนี้ผมรีวิวได้แค่เนี่ยผู้ชมแมลง แมลงทับผมรอท่านผู้ชมอยู่นะครับเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมมาอ่า spoil ผมแล้วกันนะครับว่าพี่ทำอันนั้นสิพี่ทำอันนี้สิแล้วมันจะปลดล็อกอันนั้นได้ครับเหมือนที่เราเคยทำกันเมื่อมาสมัยก่อนนะครับผมจะไม่ไปหาข้อมูลเองนะมันสนุกดีนะครับอ้าว ปล่อยแมลงเกมหลุดเลยอะไรครับเนี่ย อ่าโอ้โหช่วงนี้เกมหลุดบ่อยนะเนี่ยเอาไปเลยสองดาวหลุดบ่อย <laughs> ใจร้ายจังวะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสั้นนิดนึงนะครับเป็นมารีวิวอัปเดตที่อ่ามีมีไม่เยอะนะครับแต่ก็ก็ดูเยอะในไม่มีไม่เยอะผมพูดแล้วงงนะครับใครที่อยากจะดูเกมนี้ต่อหรือมี Easter egg อะไรที่อยากจะบอกผมเนี่ยก็สามารถบอกกันมาได้เลยนะครับว่าพี่ทำอย่างงู้นอย่างนี้สิอะไรแบบนี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับอ่า เอเลี่ยนชั่วร้ายทำลายโลกจะมาทุกครั้งที่เกมนี้มีอัปเดตนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย